พระดีที่ถูกลืม
พระดีที่ถูกลืมคนบอกว่าหายากกว่าหลวงพ่อลุง10 เท่า ขอดูหน่อยสิ นี่เปิดราคาที่เท่าไหร่ ต่อซื้อที่เลย แล้วกัน สวัสดีครับวันนี้ผมออฟนะครับมานัดดูหลวงปู่แขกกับ คุณนาฏนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเขาจะเอารุ่นไหนมาเสนอผมนะครับหลวงปู่แขกวัดบางปลานะครับมีดูของผมก็ดีกว่าเนี่ย
อ่า
เอามาปะทะว่าหลวงปู่แขกของเราเยอะขนาดไหนแล้ว
อ่า
พระหลักของสมุทรสาครเลยนะ
ใช่ครับ
หลวงปู่แขก หลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อเฮง
หลวงพ่อรอด
หลวงพ่อรอดเนี่ยเป็นพระยุคเดียวกันปะ
ครับ ใช่ครับใกล้เคียงกัน
สมุทรสาครนี่มีเป็นพระมีพระดีๆเยอะนะพระอะไรนะที่คุณบอกว่า
ใช่ใช่ครับ พระดีที่ถูกลืม
พระดีที่ถูกลืมหลวงปู่แขกก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
อ่าครับ
เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เฒ่าเก้ายอด
ใช่ครับ
นี่เหรียญหลวงปู่เฒ่าเก้ายอดที่แกไม่ได้ออกเหรียญด้วยนะเหรียญนี้หลวงปู่แขกสร้างให้
ไม่ไม่ไม่ หลวงปู่แขกหลวงปู่เปลี่ยน
อ๋อถ้าท่านสร้างเองเนี่ยดังกว่าเยอะแน่เลยมีอยู่สองเนื้อใช่ไหม
โอ้โหนะ ใช่ครับ
เนื้อปากก้า
ครับ
แล้วก็เนื้อทองแดงผิวไฟ
ใช่ใช่เนื้อทองแดงจะหายากกว่า
ผิวไฟหายากกว่า
ใช่ครับครับ
หลอกขายผมจนได้
ใช่ครับ
มาหลอกขายผมจนได้เนี่ยโอ้ยเสียรู้แท้ๆเลยเนี่ยตอนนี้ผมมีเหรียญรุ่น3นะสร้าง 2,500 อันนี้ห่วงเชือกเดิมๆเลย
ครับ ครับ
เนี่ยประกวดได้ที่1ด้วย
อ่า
บางเหรียญนะ
ครับ
แล้วก็มีเหรียญที่เป็นบล็อกแตก
อ่า
ที่เขาว่าทันหรือไม่ทันเนี่ย
อ่าใช่
ก็ไปดูประวัติกันอีกทีนึงว่าทันหรือไม่ทันว่าทำไมถึงทันทำไมถึงไม่ทันดูกันอีกทีนึง
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เหรียญที่หายากอีกรุ่นนึงคือเหรียญรุ่น 2สร้างพ.ศ.
ครับ สี่ ใช่ครับ
95นี่2495เป็นเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมแต่วันนี้เนี่ยเป็นเหรียญหลัก
อ่า
ของในสายของหลวงปู่แขกวัดบางปลาเลย
ใช่ครับ
ขอดูหน่อยสิ มีราคาเปิดป่ะ มีหยอกมีหยอกมีหยอกโอ้ยมีหยอกแหม
<laughs>
อยากดูแล้ว
อ่าอ่าอ่านี่
โหนี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะเนี่ย
ให้คุณออฟหยิบไปดูเองเลยนะครับ อ่า
อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะ
ครับ
สร้าง 2488เนื้อดีบุก
ใช่ครับ อ่า
สมัยก่อนเราเคยเห็นเป็นเนื้อทองแดงนะ
ใช่ครับ
เนื้อดีบุกเนี่ย
จำนวนการสร้างจะน้อยกว่า
น้อยกว่าเนื้อทองแดงแต่ว่าการรักษายากกว่า
ใช่ครับ
แล้วผมเห็นด้วยนะอย่างองค์เนี้ย
อืม
ผมดูจากรูปแล้วนะ
ครับ
จมูกจะลงไปนิดนึง
อ่าส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะ
ผิวพรรณยังดีอยู่นะ
ครับ
ยังกับเนื้อเงินบวกพวกเงินพดด้วงอ่ะผิวเขาอะเหมือนเงินพดด้วงเลย
อ่าใช่ครับองค์นี้ยังมีพายเงินอยู่นะ
เขามีการแยกบล็อกป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีก็คือรุ่นแรกเนี่ยเขาสร้างในปีพ.ศ.
ใช่ครับ
2488ข้างหน้าเป็นหลวงปู่แบบครึ่งองค์นะเหมือนรุ่น 3เลยแต่เขียนว่าพระอุปชาแขก
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมวัดบางปลาเป็นตรงโบเป็นวัดบางปลา
ใช่ ครับ
ด้านหลังเป็นยันตีนสิงเหหายากนะ
ครับ
ผมว่านะบางคนบอก ว่าหายากกว่าหลวงพ่อลุง10 เท่า
ใช่ครับ
เพราะว่า
คนสมัยก่อนเขาใช้จริงๆนะบางทีหล่นหายบ้างอะไรบ้างนะใช่ครับแล้วการหมุนเวียนก็น้อย
ยิ่งเนื้อตะกั่วนี่ยิ่งสร้างน้อยนะ
ใช่ครับ
เนื้อเงินเนี่ยไม่มี
ใช่ครับ
เนื้อทองแดงอ้าวร้านกาแฟ
สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านกาแฟอะไรอ้าว
ชื่อร้านกาแฟหล่อศาสตร์นะบ้านบ่อนะคะ
เขาฝากร้านหน่อยเลย
ร้านตั้งอยู่ที่วัดใหญ่บ้านบ่อฝั่งตรงข้ามกับเซเว่นนะคะ กาแฟ signature นะคะ ก็จะเป็นกาแฟมะพร้าวอร่อยมากๆค่ะ
แวะเวียนเข้ามาเนี่ยจะไปลมทะเลคุ้งน้ำก็ต้องผ่านตรงนี้นะครับ มาสั่งกาแฟกินได้ที่นี่นะครับ
ค่ะ
นี่น้องปุ้ยนะครับน้องปุ้ยครับเดี๋ยวไปดูราคานะว่าราคาจบที่เท่าไหร่
ขอบคุณค่ะ
ดีป่ะอร่อยมาก
ดีนะ
อันนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่
140,000ครับ
140,000
ครับ
โอ้ตลับ40,000พระตกพระ100,000
ไม่แพงครับ
ต่อรองได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ก็อยากได้อยู่นะแต่จมูกลงไปนิดนึงเนี่ยคือจมูกลงจากบล็อกหรือจมูกลงจากการใช้
ได้ครับ ส่วนมากก็จะเกิดจากบล็อกนะ อ่า
ผมเห็นนะคือไม่มีตรงไหนสึกเลยนะถ้าใช้เนี่ยก็ต้องสึกนะ
ใช่ครับ ใช่จมูกโด่งๆหายากครับ
ถึงจะจมูกลงได้นะ จมูกโด่งๆผมยังไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำเนื้อดีบุกเนี่ย
อ่าครับ ใช่ครับ
พระตรงเนี้ยคมเส้นเกศาท่านอ่ะคมมากเลยแล้วก็ตัวโบตัวจีวรเนี่ยคมกิ๊บเลยต่อซื้อที่เลย125,000แล้วกัน
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ 135,000แล้วกันให้ผมแบ่งพี่เลยนะ นะ
130,000ถ้วนๆไป ผมว่า
หายากนะพี่อีกคำหนึ่งแล้วกันพี่133,000แล้วกัน
ผมขออีกคำนึงกันจะอิ่มอยู่แล้ว
อ่า สภาพนี้สวยพี่
ถึงซื้อก็เนี่ยมันดูในช่วงของหาเช่าพระสวยแท้นี่ไงโอ้แค่จมูกเนี่ยผมพอรับได้ตรงที่ว่าจมูกท่านน่ะเกิดจากบล็อก
ใช่ อ๋อ <laughs> อ่าใช่ครับ
ไม่ใช่เกิดจากการใช้เพราะผมไม่ชอบพระใช้งานแล้วอะถ้าเกิดจะมาสะสมนะ
ใช่ครับ อ่าอ่า ครับ
จะชอบพระที่สวยหน่อย
อ่า
ขออีกพันแล้วกัน
อ่า
132,000จบ
อ่าโอเค
จบจ่ายตังค์สดให้เลย สรุปจบมา1องค์นะครับเป็นเหรียญ อุปชาแขกรุ่นแรก สร้าง2488นี่เป็นเนื้อดีบุกนะครับคุณนาถนะครับนาถมหาชัย
ใช่ครับ
ซื้อขายรับเช่าหาพระเครื่อง
ครับ
ในสายสมุทรสาคร
ใช่ครับ
ใช้ชื่อเฟซว่า
นาฏมหาชัยครับ
นาถมหาชัยเลยอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูเยอะเลยเป็นคลิปหาเช่า
ครับ
พระสวยแท้แล้วก็ยังมีอีกประมาณ
สวย
3-4 ตอน
ครับ
ไปติดตามดูกันนะครับตอนนี้ผมเปิด YouTube ใหม่ด้วยชื่อ YouTube ว่าออฟแสนสุข FC นะครับวันนี้ผมออฟแสนสุขกับคุณนาถนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ